สวัสดีครับ วันนี้ผมอ่านข่าวนะครับ มีข่าวเกี่ยวกับดารานักแสดงนะครับ ก็คือคุณผัดไทยนะครับ คุณผัดไทยเนี่ยหรือว่าชื่อว่าใจดีนามสกุลดีดีดีนะครับ คุณผัดไทยเนี่ยเป็นดารามากบทบาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แสดงละครแสดงละครเวทีนะครับ เป็นพิธีกร ในปัจจุบันเธอก็จะเล่นแนวตลกนะครับ จนเป็นที่ชอบของแฟนๆ มากมาย นะครับ เธอมาออกมาให้ข้อมูลว่าปัจจุบันนะครับ เธอประสบ ป่วยเป็นโรคไตนะครับ ไตวายเรื้อรังระยะที่ห้า นะครับ แล้วก็ มีความจำเป็นที่จะต้องปลูกถ่ายไตนะครับ เนื่องจากว่าระยะที่ห้าเนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว แล้วก็ลูกสาวคนเดียวของเธอนะครับ ซึ่งเป็นคุณหมอด้วยเนี่ยก็จะบริจาค ไตข้างหนึ่งให้คุณแม่นะครับ ผมก็เลยจะเอาเรื่องราวนะครับของคุณผัดไทยเนี่ยมา แกะข้อมูลแล้วก็เล่าให้เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับ หนึ่งเลยนะครับโรคไตนะครับโรคไตเนี่ยเป็นโรคที่พบได้มากในเมืองไทยนะครับ เชื่อกันว่าเมืองไทยเนี่ยมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ย มีประมาณ แปด ล้านคนนะครับ ประสบปัญหาไตวายนะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วก็ หนึ่งแสน ใน แปด ล้านคนเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องฟอกไตนะครับ ก็คือเป็นไตวายระยะที่ห้า เหมือนคุณผัดไทยนี่เองนะครับ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะภายในนะครับ มีอยู่หนึ่งคู่ ก็คือข้างละหนึ่งไต นะครับทำหน้าที่ก็คือกรองของเสียออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็ปรับสมดุลน้ำและเกลือแร่ให้อยู่ในภาวะสมดุล นะครับ พอไตวายเกิดอะไรขึ้นก็แสดงว่าขับของเสียไม่ได้ ก็จะเกิดอาการของเสียคั่งนะครับ มากเข้ามากเข้าก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ นะครับ ไตวายแบ่งออกเป็นห้าระยะนะครับ โดยแบ่งออกตามความสามารถในการกรองของไตนะครับ ไตมีหน้าที่กรองของเสียนะครับ ค่าการกรองเนี่ยเรียกว่า จี เอฟ อาร์ Glomerular Filtration Rate นะครับ หน่วยก็คือ ซี ซี ต่อนาทีนะครับ ระยะที่หนึ่งเนี่ยคือเริ่มไตวายระยะเริ่มต้นเนี่ยก็คือมีค่ามากกว่า เก้าสิบ ซี ซี ต่อนาที นะครับ ระยะที่สองเนี่ยก็คือเริ่มมีภาวะไตเสื่อมนะครับ ค่าความสามารถของ จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ส่วนระยะที่สามเนี่ยเริ่มมีความเสื่อมมากขึ้นก็คือมีค่าความสามารถของการกรองที่ สามสิบถึงห้าสิบเก้า ส่วนระยะที่สี่เนี่ยเสื่อมมากๆแล้วก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ส่วนระยะที่ห้าระยะสุดท้ายนะครับคือไม่มีความสามารถที่จะกรองแล้วนะครับ หรือว่าน้อยกว่า สิบห้า บางคนก็คือเข้าใกล้ศูนย์ ระยะสุดท้ายเนี่ยคือระยะที่ห้าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการปลูกถ่ายไตนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะกรองของเสียด้วยตัวเองได้ หรือ